สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรา มีนี่ค่ะ มะกอกน้ำลูกเล็กนิดนึง อยากกินเปรี้ยวค่ะ แล้วก็มีตะลิงปิงหลังบ้านเรา ลูกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีลูกหม่อน ลูกหม่อนลูกแดงๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ลูกหม่อน ตอนนี้ยังไม่สุก ได้แค่นี้ แล้วก็ทำน้ำจิ้มนี่ค่ะ น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็พริก แบบนี้ ข้นๆอย่างนี้เลยอะค่ะ เอามาจิ้มแซ่บ อยากกินเปรี้ยวๆค่ะ เดี๋ยวขอเติมพริกอีกนิดนึงนะคะ พริกหอมมากเพื่อนๆ หอมจริง และเผ็ดมากเจ้านี้ ต้องกินเวลาที่บ้านจะกินพริกอะค่ะ ต้องของเจ้านี้เท่านั้นเลยค่ะ คนไป คนข้นๆ เพื่อนๆ ไอ้ตะลิงปิงเนี่ย พอมันสุกแล้วลูกมันจะนิ่มนะคะ ลูกนิ่มมากเลย แต่ถ้าลูกนิ่มแล้วเอามากินไม่อร่อยเนาะ ตอนสมัยที่ยังเป็นสาวอยู่อะ <laughs> เคยแบบ สมัยนั้นมันยังไม่มีครีมอะเนาะเพื่อน ยังไม่มีครีมแบบ ที่ช่วยให้หน้ามันขาวอย่างเงี้ย เราก็จะหาของแบบ ธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ เอามาทา บางทีก็ใช้ลูกตะลิงปิงสดเนี่ยค่ะ ไปคั้นแล้วก็เอาน้ำมาทา แต่มันใสจริงๆนะเพื่อน หน้าใสเลยอะค่ะ คือหน้าใสจริงๆ หรือบางทีก็ใช้ เสาวรส ลูกเสาวรสมันจะมีน้ำ เราก็เอาตรงแตะแตะแตะแล้วเอาน้ำมาทาหน้าสัก15นาที แล้วก็อาบน้ำทำทุกวัน อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละเพื่อน มันมีกรดเปรี้ยวอะเนาะ มันก็เลยทำให้หน้าเราแบบ ใส แต่ใสขึ้นจริงๆนะคะ เพื่อนทักเลยแหละ ลองทำดูก็ได้ค่ะ ไม่เสียหายมันเป็น ผลไม้ธรรมชาติเนาะ กฎธรรมชาติ มาทานกันเลยดีกว่าค่ะนี่ ตะลิงปิง ตะลิงปิงเปรี้ยวๆ แซ่บๆ จุ่มลงไปทั้งก้านอย่างนี้เลย อยากเปรี้ยวๆค่ะเพื่อน พูดถึงว่าไอ้ผลไม้เนี่ย เสาวรสเนี่ยลำดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่า ไม่มีไง เดี๋ยววันหลังต้องหามากินให้ดู แต่เพื่อนๆลองดูได้นะคะ เอาน้ำมันนะทา พอเหลือแล้วก็แอบเอา น้ำผึ้งกับเกลือใส่แล้วก็กินอร่อยอีกต่างหากจ้า มาค่ะ มันยังอ่อนอยู่เพื่อน สวยใช่ เด็ดดอกออกก่อนนะคะ ลูกเล็กๆน้อยๆวันนี้วันหยุด เลยหาของเปรี้ยวมากินอยากกินของเปรี้ยว พริกหอมมากเพื่อน ตอนแรกอะ สูตรเนี้ยมันจะต้องใส่น้ำจิ้มเนี่ยค่ะมันต้องใส่ น้ำตาลทราย แต่ใส่น้ำปลาเยอะไปหน่อยมันเลย เขาเรียกอะไรจางมันไม่เหนียวก็เลยเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่ไปด้วยค่ะ เพื่อน เปรี้ยวตะเล่อะ กินค่ะ ชื่นใจ เมื่อกี้เดิน เอาถังขยะไปทิ้ง เห็นตะลิงปิงเห็นลูกหม่อนเนี่ยค่ะ ลูกหม่อนอย่างนี้ก็เปรี้ยวนะคะ ลูกที่มันยังไม่สุกค่ะ น้องกินไหมลูก มาแล้วเด็กผู้ชาย เมื่อกี้นั่ง เอามาเนี่ย
ไม่เอา
เอาไหม นี่ค่ะ
ขอลูกหนึ่ง
มากินหน้าคลิปสวัสดีค่ะ ไม่เอาสิไม่เป็นอย่างนี้อย่างงองแงงงองแงงอ่ะอร่อยนะ เคี้ยวแบบมีวิตามินซีค่ะ <laughs> เป็นไงเป็นไง อันนี้อ่ะลูกใหญ่ร่วงละ อยากกินเปรี้ยวๆค่ะเปรี้ยวนะเพราะว่าลูกหม่อนมันยังไม่สุกมันจะเปรี้ยวค่ะ กินด้วยกันค่ะ
เปรี้ยวจี๊ดเลยแม่ เปรี้ยวจี๊ดเลย
อือหือ
ผมนั่งข้างแม่เลย
อือหือ หืม
แล้วเมื่อไหร่จะไปโรงแรมได้อะ
พริกหอม
แม่
เอามะกอกน้ำ ยังไม่แก่เลยค่ะแต่ว่า เอามากินด้วยไปเลย อืม
แม่จุ๋
หอม
มเอาปืนไว้ไหนอะ
อืม อร่อยมากค่ะหยุดไม่ได้แล้ว ตามองไม่เห็น เต็มต้นเลยค่ะ เยอะเลยอะ ต้นสูงกว่าเขาหน่อยเดียวเอง แต่ลูกเยอะมาก ใครชอบกินมะกอกทั้งเปลือกมั่ง มันจะเพิ่มความเปรี้ยวนะคะแล้วมันก็เพิ่มความหอมด้วย ละมุน อ้าว ร่วงหมดเลย พวงเล็กๆหน่อย ตื่นเลยค่ะ มันดกมากเลยนะคะ เผ็ด แต่มันต้องเผ็ดๆนี้นะเนาะ ชื่นใจอะ
มันดีช้า
หาของเปรี้ยวๆมากินกันค่ะ น้อยงอน ลูกเล็กหน่อย อร่อย
ไป ไป
กินไปทั้ง ปกติมันจะมีเม็ดที่เป็น ใหญ่ๆข้างในอ่อนๆนะกินไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยค่ะ
ขอปืนสีฟ้า